แล้วก็ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดา แม้ว่าเขาจะดุถึงแม้ว่าเขาจะค่อนข้างเจ้าระเบียบ แต่ต้องบอกเลยว่าผู้หญิงอย่างอันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลผู้ชายคนนี้ ตัวเล็กๆ คนนี้ได้อย่างดีมากนะครับ
If you were a boat, my darling, a boat, my darling, I'd be the wind at your back. If you were afraid, my darling, afraid, my darling, I'd be the courage you lack. Mm. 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 If you were a bird, then I'd be a tree, and you would come home, my darling, to me. If you were asleep, then I'd be a dream. Wherever you are, that's where my heart will be. Mm. Mm. Oh, do you know we belong together? Oh, do you know my heart is yours? Mm. If you were the ocean, I'd be the sand. If you were a song, I'd be the band. If you were the stars, then I'd be the moon, a light in the dark, my darling, for you. Mm. Mm. Oh, do you know we belong together? Oh, do you Know my heart is yours. Mm.
จะขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับ ว่ามีความสุขนะครับ พบสิ่งดีๆนะและก็รักกันตลอดไปนะขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ทำไมถึงชอบคนนี้ ถามเจ้าบ่าว
อ่ะถามเจ้าบ่าวก่อนเจ้าบ่าวพูดก่อน
ให้เจ้าบ่าวพูด
คือว่าคุยกันแล้วอย่างอันเนี่ยเขาอย่างที่บอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแล นะถึงแม้ว่าเขาจะมีลูกค้าไปที่ไหนมาไปซื้อวิตามินมาเขาก็เอามาฝากนะมีมาฝากหรือตอนที่เราไม่สบายเขาก็มีส่งสวยซื้อโจ๊กมาให้ทานด้วยก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถึงอย่างที่บอกเขาค่อนข้างที่จะดูแลดีมากครับ
Do you know my heart is yours? Oh, do you know we belong together? Oh, do you know my heart is yours? Mm. Mm.